วิธีติดตั้งแอป Aurora Store มือถือหัวเหว่ยทำง่ายๆตามมาดูได้เลยครับ แตะเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์คำว่า Aurora Store แตะลิงก์เว็บ Aurora Store ครับ แตะเวอร์ชันล่าสุด แตะดาวน์โหลด แตะดาวน์โหลดอีกครั้ง มือถือดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ จะขึ้นมาให้เราติดตั้ง แตะติดตั้ง ถ้าระบบติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แตะเสร็จสิ้น จากนั้นให้ไปที่หน้าจอมือถือเราครับ แตะแอป Aurora Store แตะ Next จากนั้นแตะติ๊กถูก ในช่องว่าเราได้อ่านเรียบร้อยแล้ว แตะ Accept แตะ Nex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 t ตรง External Storage แตะ Grant แตะอนุญาต ตรง Install Permission แตะ Grant แตะเปิดอนุญาตให้ติดตั้งแอป เสร็จแล้วแตะ Finish ตรงนี้จะล็อกอินด้วย Gmail แตะ Google ใส่อีเมลเสร็จแตะถัดไป ใส่รหัสผ่านอีเมลเสร็จแตะถัดไป ตรงข้อกำหนดเลื่อนลงมาล่างสุด แตะฉันยอมรับ แค่นี้เราก็สามารถติดตั้งแอป Aurora Store ไว้ใช้ได้แล้วนะครับ กดติดตามแจ้งเตือนหัวใจเป็นแชร์ครับแม่ๆครับ